ตายายสองคนแอบกินเปลือกไม้ประทังชีวิต เพื่อให้ลูกสาวบุญธรรมได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย พอเห็นลูกสาวบุญธรรมกลับมา รีบซ่อนเปลือกไม้ทันที แล้วยื่นไข่เพียงฟองเดียวให้เธอ แต่ลูกสาวบุญธรรมกัดไปแค่คำเดียว ก็โยนทิ้งไว้บนเตาอย่างรังเกียจ ตายายกลับเก็บไข่ครึ่งฟองนั้นไว้เหมือนสมบัติล้ำค่า พวกเขายิ่งเสียสละ ลูกสาวบุญธรรมกลับยิ่งเย็นชาไร้น้ำใจ พอรู้ว่าพ่อแม่แท้จริงคือมหาเศรษฐีอันดับหนึ่ง เธอก็รีบขโมยเงินเก็บทั้งบ้าน ไปซื้อของแบรนด์เมหูเพื่อเอาใจน้องสาวแท้ หาหะ แต่สุดท้ายกลับถูกดูถูกและเหยียดหยาม จนถึงตอนนั้นเธอจึงเข้าใจว่า ความรักของครอบครัวที่เธอคิดไว้ แท้จริงมีแต่เธอฝ่ายเดียวที่คิดไปเอง ในความเจ็บปวดเธอก็เสียชีวิตโดยไม่คาดคิด แต่พอลืมตาอีกครั้งกลับย้อนเวลากลับมาเมื่อ 40 ปีก่อน เธอจำได้ว่าในชาติก่อน พ่อแม่บุญธรรมอดตาย สามีที่เพิ่งแต่งงานก็ถูกเธอทำให้ตายโดยอ้อม ชาตินี้เธอตั้งใจจะแก้ไขทุกอย่าง เธอตบหน้าน้องสาวบุญธรรมทิ้งนาฬิกาหรูแล้วเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อประทังชีวิต สามีกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียง ถูกพี่สะใภ้ต่อว่าอย่างรุนแรง แต่เขาก็ยังปกป้องเธออย่างหนักแน่น พี่สะใภ้ร้องไห้โวยวายว่าเธอทิ้งครอบครัวไปหาพ่อแม่แท้ แม่บุญธรรมทนไม่ไหววิ่งเข้ามาปกป้องลูกสาว น้องชายคนเล็กก็รีบช่วยพูดแทนพี่สาว มองดูครอบครัวตรงหน้า เธอรู้สึกหลากหลายอารมณ์ถาโถมในใจ เธอกอดแม่บุญธรรมไว้แน่นพูดทั้งน้ำตาว่า ชาตินี้ หนูขอมีแม่แค่คนเดียวคือแม่คนนี้